สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะฮะ อ่ะก็มา ลุยกันต่อเนื่องนะครับ กับวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สี่ มิถุนายนนะครับ ฟุตบอล หลักๆของวันนี้เนี่ยก็เป็นฟุตบอลลีกโปรตุเกสนะครับ ที่ที่กลับมาจริงๆกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปลุยหนึ่งคู่นะครับ ฟุตบอลลีกสูงสุดของโปรตุเกสนะครับ หวังว่าเชื่อเชื่อว่าทุกท่านในวันนี้ จะให้ความสนใจเป็นหลักเพราะว่าไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ เกมระหว่างเบนฟิก้าครับเปิดบ้านพบกับตอนเดล่านะเบนฟิก้านะครับก่อนเตะ เกมนี้พวกเขาเป็นอันดับสอง นะครับก็ลุ้นแชมป์อยู่นะครับเกมนี้ต้องชนะเพื่อที่จะไปเบียดกับปอร์โต้ นะส่วนตอนเดล่าอยู่อันดับสิบสี่ครับ ก็เป็นครึ่งล่างของตารางแต่ว่าไม่ไม่ได้เดือดร้อนมากนะเพราะว่าห่างจากโซนตกชั้นถึงเก้าแต้มเลยทีเดียวนะครับผมมองว่าตอนเดล่าวันนี้มาสู้แบบไม่กดดันนะครับแล้วก็มาอุดแน่นอนนะเพราะว่าบอลมัน มันเป็นรองอยู่แล้วคือเบนฟิก้าดีกว่าทุกอย่างนะครับเล่นในบ้านแล้วก็มาตรฐานนักเตะดีกว่า เกรดบอลคุณภาพอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ที่ที่ผมมองข้ามไม่ได้จริงๆคือเรื่อง ฟอร์มของเบนฟิก้าเนี่ยก่อนจะเบรกเนี่ยเอาจริงๆมัน เอ่อมันเละเทะมากนะครับเบนฟิก้า ชนะแค่นัดเดียวจากแปดเกมหลังสุดนะก่อนจะเบรกโควิดอ่ะ อืมซึ่งเป็นฟอร์มที่น่าเกลียดจริงๆถ้าถ้าดูจากอันดับดูจากแต้มของพวกเขานะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเบรกไป สองสาม เดือนเนี่ยมันจะทำให้ดีขึ้นหรือเปล่าแต่ผมมองว่าโอกาสที่ดีขึ้นแย่ลงกับเท่าเดิมเนี่ย ผมว่าดีขึ้นยากอ่ะอ่ะโอกาสน้อยอ่ะนะฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วอีกอย่างคือผมมองว่าแนวรุกของเบนฟิก้าชุดนี้มัน มันมันไม่ค่อย เอ่อมี ศักยภาพที่สูงมากเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับมันจะมีตัวอย่างพวกอาเดลตารับนะครับนี่ก็ของเหลือจาก ห้าลีกใหญ่นะครับมีอย่างคาร์ลอสวินิซิอุส หรือว่าปิซซี่นะครับปีกตัวเก่งที่ โอ้ยปิซซี่นี่ มันยิงจุดโทษพลาดสามลูกจากสี่เกมหลังสุดก่อนจะเบรกโควิดนะครับ เนี่ยแนวรุกของเบนฟิก้ามันมันจะแบบมันจะอย่างเงี้ยมันมันจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือและวันนี้นะครับเรทเปิดมาสองลูกเลยนะครับแพงมาก ผมมองว่าแพงทีเดียวกับกับบอลที่พักมา สองสาม เดือนนะครับ อ่ะซื้อมุมที่ตอนเดล่ามาอุดตั้งแต่ต้นดีกว่าผมผมว่ากับเรทนี้นะครับรองได้ครับให้ ให้เชียร์ ตอนเดล่าไปครับ นะวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวนะครับฟุตบอล ซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสนะครับให้เชียร์ตอนเดล่านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่เหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาแล้วสวัสดีครับ